มาครับมื้อนี้ผมไอ้เปพามาก๋วยจั๊บทองเอกบอกเลยบรรยากาศอยู่ในบ้านเล่านี่ละมีทั้งก๋วยจั๊บมีทั้งกะเพราเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเขาสั่งหยังมาเนี่ย
กะเพราแล้วก็มีทั้งหมูสับหมูชิ้นเครื่องในหมูกรอบมีฮอดเนื้อเสือฮ้องไห้ก๋วยจั๊บแล้วก็มีทั้งกระดูกหมูบูดเด้งหมูหยอตีนไก่ผมบอกเลยว่าร้านนี้ให้โคตรหลายพร้อมแล้วก็ไปเลย
ผมก็เปิดเลยกับก๋วยจั๊บพิเศษรวมใส่ทุกอย่างที่มีในห้างซดน้ำแล้วก็ตามด้วยไข่แนวนี่บอกแล้วโคตรดีให้สองบอกแล้วก็ใส่พริกสองซ้อนตามสูตรโคเล่โคเล่แนวนี่บอกแล้วโคตรหลายตักเส้นขึ้นมาเป่าจักหน่อยยัดเข้าไปบอกเลยเส้นห่านเราบ่คือไผ่โคตรเหนียวนุ่มตามด้วยหมูกรอบตอนใหญ่ๆแนวนี่ยัดเข้าไปโอ้ยโคตรดี
ผมกระจัดเลยครับกับกระดูกหมูตอนยังไงที่เราให้มาตอนเลยกับตีนไก่ที่เปื่อยยุ่ยลุยละลายในปากผมบอกเลยมันโคตร perfect
นี่ครับกะเพราหมูกรอบไข่ดาวจานใหญ่ๆแนวนี่ตักหมูกรอบขึ้นมาบอกเลยกรอบนอกนุ่มในใส่พริกน้ำปลาสองซ้อนจอไข่แดงเยิ้มๆแนวนี่ตักรวมๆกันยัดเข้าปากโอ้ยซุปเปอร์สยา
ที่เด็ดร้านนี่ก็คือกะเพราญี่ปุ่นครับ
กะเพราอีหยัง
กระเพราเสือร้องไห้ที่มีความหนึบหนับบ่เหนียวสู่ฟันกำลังดีจัดมาพร้อมไข่แดงเยิ้มๆจานนี้แค่ราคาหกสิบห้าบาทผมบอกเลยว่าโคตรที่เด็ดร้านก๋วยจั๊บทองเอกนี่ก็เป็นร้านลับๆของจังหวัดอุบลครับทั้งปริมาณทั้งราคารับรองถึงใจแน่
หาเราไงครับนี่นาวัดสุดปัดตรงไปทางริมมูลเลียบริมมูลตรงไปอีกเห็นสามแยกก็ต้องตรงไปอีกครับผมตรงไม่เลือเส้นทางแนวนี่เดิมมันจะมีสามแยกให้ตรงไปอีกนี่สิเห็นสามแยกนี่ให้เลี้ยวเขาเลยเห็นไปเล่าก็ตรงตามทางประมาณสามร้อยเมตรแนมซ้ายเห็นเลยฟ้าวมา